แม่
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ต
นี่ตาโอ๊ต แกช่วยพาหนูนาเนี่ยเขาไปกินข้าวไปช้อปปิ้งหน่อยสิ
แม่ครับ แต่ผมยังมีงานที่ต้องทำอีกตั้งเยอะแยะนะครับแม่
แกก็มีลูกน้องก็ให้เขาทำสิ
แต่แม่ครับ
ไม่มีแต่ หนูนาเนี่ยเป็นว่าที่ภรรยาของแก แกก็ต้องดูแลเขาอย่างดีสิ
แม่ครับ ผมบอกแม่แล้วใช่ไหมครับ ว่าผมไม่อยากแต่งงานกับหนูนา ผมบอกแม่มากี่ครั้งแล้ว ว่าผมมีแฟนแล้ว
แกจะเอาหยิบแม่ค้าจนๆนั่นมาเป็นสะใภ้แม่งั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ
แล้วเจนเขาไม่ดีตรงไหนล่ะครับแม่ เจนเขาก็เป็นคนดี เขาก็เป็นคนขยันทำมาหากิน แม่จะรังเกียจอะไรเขานักหนา
ได้ ถ้าแกเห็นอีนางแม่ค้าจนๆนั้นดีกว่าแม่แล้วก็ แกก็ตัดขาดจากฉันไปเลย เดี๋ยวฉันจะตัดแกออกจากกองมรดกทั้งหมดด้วย
อะไรนะคะคุณแม่ คุณแม่จะตัดพี่โอ๊ตออกจากกองมรดกเหรอคะ
ใช่ ฉันจะคอยดู ว่าถ้าแกเหลือแต่ตัวน่ะ มันจะอยากเอาแกอยู่ไหม
ได้ครับแม่ ถ้าแม่ต้องการแบบนั้น ผมก็ยินดีที่จะออกไปจากตัวแม่ ผมคืนของให้แม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ลาก่อนครับแม่
เออ แกไปเลยนะ แล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
แม่คะ หนูขอไม่แต่งงานกับพี่โอ๊ตแล้วนะคะ
ทำไมล่ะลูก
คนที่เหลือแต่ตัวแบบนั้น ใครเขาจะเอา หนูไม่เอาด้วยหรอก หนูลาแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิหนูนะ โอ๊ตนะโอ๊ต
ขนมปังไหมคะ ชิ้นละสิบบาทสิบบาทค่ะ ขนมปังอร่อยนะคะ ขนมปังไหมคะ สวัสดีค่ะ รับขนมปังไหมคะ
ชิ้นอะไรครับ
ชิ้นละสิบบาทค่ะ รับกี่ชิ้นดีคะ
เดี๋ยวขอถุงหน่อย
ได้ค่ะ